กำลัง test โต๊ะโกล์ก่อนที่จะเริ่มจัดส่งนะคะ โดยที่ลูกจะหยอดได้ที่ตรงกลางโต๊ะ แล้วก็สามารถเริ่มเกมได้ และเมื่อยิงเข้าหลุมแล้ว ลูกก็จะไหลมาที่ช่องรับลูกอยู่ข้างล่างนี้นะคะ โดยในเซตอุปกรณ์นี้จะมีตัวแถมทั้งหมด 4 ลูก เอ้ย 4 ตัว 4 ตัวเอามาตรงนี้หน่อย เอามาในกล้อง มี 4 ตัวแล้วก็มีลูกให้ 2 ลูกนะคะ แล้วก็ของตัวนี้จะมีสกอร์นับแต้มด้วย แบบนี้ค่ะ ขนาดก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ เป็นโต๊ะโกล์ไม่หยอดเหรียญ ก็ถ้าลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็เข้ามาที่ poolthailand.com นะคะ หรือไม่ก็ 081-318-0030 ค่ะ ลองเอาเข้าประตูอีกทีนึง ลูกก็จะมาอยู่ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ